มากมาย แต่ไม่มีสิ่งใดสำคัญเท่าทะเลที่เราล่อง และแผ่นดินที่เราคว้ามา ถ้าราชาปีศาจคิดจะทำลายมัน พวกเราจะต่อสู้เพื่อปกป้องพวกมันเอาไว้ให้ได้
ใช่
ยามนี้เราต้องต่อสู้กับโมริโมโตนาริ ทุกคนอย่าประมาทเด็ดขาด
ได้
เราจะมุ่งหน้าสู่ฟูกากุ และตรงเข้าบุกอากิในทันที และในฐานะผู้บัญชาการแห่งดินแดนเซโตะ ปีศาจแห่งทะเลตะวันตกจะจัดการโอดะเอง
เย้ <laughs> เนี่ยแล้วฝีมือการทำอาหารของท่านมาสุแห่งมาเอดะฮะ
แค่อิจิมาคุยโม้เอาไว้เหรอ
ใช่เขาบอกว่าฝีมือทำอาหารของท่านมาสุอร่อยที่สุดในโลกเลยอ่ะ
ทั้งปีเลยเจ้าเด็กนั่น
ท่านเคอิจิบอกว่าเขาอยากให้ทุกคนได้กินอาหารดีๆได้เจอคนดีๆได้หัวเราะและร้องไห้บ้างเขาบอกว่านั่นแหละคือโลกที่เราจะได้เจอ
โมโตชิกะกับคนของเขา พวกเขาเป็นคนนิสัยดีนะ คงสนุกดีถ้าได้เป็นเพื่อนกับพวกเขา ถ้าคนเราหยุดเพื่อทำความรู้จักกันสักหน่อย พวกเขาคงจะไม่ทำร้ายกันเป็นแน่
ท่านเคอิจิบอกว่าเขาได้เตรียมมาทำอาหารตามแบบท่านทุกอย่างเลย แต่ว่า ฝีมือทำอาหารของเขาไม่ได้เรื่องซะเลยอะนะ
นั่นแหละเคอิจิล่ะ
<laughs>
ฮะ
เฮ้ยนั่น
นั่นมันคืออะไรอ่ะโอ้โห
เฮ้ย
ฮะ
จะเอายังไง เจ้าจะทำเช่นไร โทชิ มัสุ
เคอิจิ
เคอิจิ
สวัสดีไมดะเคอิจิ เจ้าจัดฉากได้ดีมากนะโมริโมโตนาริเป็นยังไงไม่เจอกันตั้งนาน ดูซะ คนของเจ้ายังปลอดภัยดีอยู่ทุกอย่าง
ท่านโมริ
ข้าเองก็ไว้ชีวิตคนของเจ้าเช่นกัน
นายท่าน
สารเลวว่าไงโชโซคาเบะอยากจะเริ่มเจรจาหรือยัง
หัวหน้าพวกเราถูกล้อไปหมดแล้ว
เจ้าบ้า โมริ ท่าน
ทุกอย่างเป็นไปตามที่ข้าคำนวณไว้ ขอโทษด้วยนะมาเอดะเคอิจิที่เจ้าทำไปก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการของข้า
อะไรนะ
ข้านึกเอาไว้แล้วว่าเจ้าจะเดินทางมายังเมืองชายฝั่งเซโตะ ซึ่งข้าคงหลอกใช้เจ้า
งั้นที่ผ่านมาเราก็แค่เต้นไปตามแผนของเจ้างั้น
ไม่มีใครในโลกนี้เอาชนะปัญญาของข้าได้ โชโซคาเบะมอบป้อมฟุกากุให้กับข้าซะ แล้วเจ้าก็รีบไสหัวไปในทันที ข้าคือลูกพระอาทิตย์ ข้าไม่เคยคิดอยู่แล้วที่จะร่วมมือกับโจรสลัดที่แสนต่ำต้อยอย่างเจ้า
ฟังข้าก่อนนะพวกท่านยังไงก็ต้องเผชิญหน้ากันได้โปรดพูดคุยกันก่อนเถอะ
ท่านโมริเขาพูดถูกเราขอร้องท่านร่วมมือกันตีโอบโอดาเถอะหลังจากนั้นค่อยหาวิธีจะอยู่กับโชโซคาเบะอย่างสงบ
ข้าไม่จำเป็นต้องใช้เจ้าแล้ว ฮะ ช่างโง่นัก ไม่เคยมีสายลับกล้าแย้งคำพูดของข้ามาก่อน
นี่โมริ
ท่านอาชิโนสุเกะ ไม่นะ
เฮ้ยเป็นการกระทำที่โหดมาก
เจ้าสารเลว เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ คนพวกนี้คือคนที่สละชีวิตเพื่อรับใช้เจ้านะ
สุเกโรกุไม่นะ
ฮารุคิชิซาเตะ คนพวกนี้ก็มีครอบครัวรอเขาอยู่นะ
สนามรบก็เหมือนกับกระดานหมาก และตอนนี้ข้าได้ลุกฆ่าเจ้าแล้ว ในระยะที่มันใกล้เกินกว่าที่ปืนใหญ่ของเจ้าจะยิงใส่ข้าได้
อย่าทำแบบนี้นะ เจ้าบ้าโมริ นั่นคนของเจ้านะ
ทหารก็คือเบี้ยที่เราต้องเสียสละ ท่านโชโซคาเมะ
อย่าไปนะ
ถอยไปโมริ
เคอิจิระวัง เคอิจิ เคอิจิ
เฮ้ยเอาละพวกเรา นี่คือการล้างแค้นจงแสดงฝีมือของนักรบแห่งโทสะให้พวกมันได้เห็น
ยึดป้อมโคกาโกะให้ได้
ข้าไม่ไป
มาสุ
ข้าจะพี่เคอิจิ ไม่
เจ้าก็รู้เขาไม่เป็นไรหรอกมาสุ เจ้าสู้ข้าไม่ได้ ยอมรับความพ่ายแพ้ เจ้ามันก็แค่คนไร้สมองที่ดีแต่ใช้กำลัง ไม่ต้องอายหรอกนะ ถือเป็นเกียรติแล้วที่มาพ่ายแพ้ให้กับข้า
คิดว่าชนะเขาได้เหรอ ขอท้าให้เจ้าลองดู
ไม่มีอะไรทำลายแสงอาทิตย์ได้หรอกนะ
ถึงเวลาชดใช้บาปของเจ้าแล้วโมริ ข้าจะฝังเจ้าไว้ที่เกาะอิซุกุชิมะในฐานะซาตาน
ดินแดนแห่งเซโตะเป็นของข้า ข้าคือคนที่จะคอยปกป้องมัน
มาเอดะ เคอิจิ
เจ้ายังไม่ตายนี่ เป็นไปได้ยังไงกัน
โมโตชิกะโปรดใจเย็นๆก่อน ข้าเข้าใจความรู้สึกท่านแต่ถ้าท่านปล่อยให้ความโกรธครอบงำเราต้องกลับไปเริ่มต้น ท่านโมริท่านคือคนที่โหดเหี้ยมมากข้ามองท่านผิดไป หลีกทางไปเจ้าคนพเนจร ศึกครั้งนี้มันสายเกินแก้แล้วหลีกไปซะ
คนใดที่กล้าท้าทายข้าจะต้องตายเพราะพลังแห่งดวงอาทิตย์
พวกท่านมันโง่เง่าสิ้นดี สิ่งที่เราต้องทำกันตอนนี้คือการทำสงคราม เพื่อไม่ให้เกิดสงคราม แต่ถ้าหากพวกท่านไม่ยอมร่วมมือกันแบบนี้ แม้ในยามคับขันก็จะไม่เหลืออนาคตให้ปกป้องอีก คาสุกะ อย่าบอกนะว่าได้เวลาแล้ว พวกเขาเริ่มเปิดศึกกันแล้วงั้นเหรอ โมริ ศึกระหว่างเราคงต้องเลื่อนออกไป ดูหน้าเจ้าสิ วันนี้ค่อยเหมือนนินจาหน่อย
เออ แล้วมันไม่เหมือนเดิมตรงไหนเหรอ
ข้าได้ข่าวเรื่องท่านเคนชินแล้ว ข้าแน่ใจว่า
เจ้าไม่ต้องพูดอะไร ข้ารู้ว่าเขาเป็นยังไง
ใช่มันต้องแบบนี้สิ พลังแห่งความศรัทธาคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะ ตราบใดที่มีเจ้าอยู่เคนชินคงจะ
โอ้เงียบเถอะ เก็บคำพูดของเจ้าไปพูดกับคนที่สนเถอะ
ทะเลเซ็ตสุนั่นแหละ เห็นทีคนของข้าต้องพายกันเหนื่อยนะ
เราจะเดินทัพมุ่งหน้าสู่อาซุชิ ไม่ว่าเราจะเข้าร่วมรบกับโอดะหรือไม่คงต้องดูกันอีกที ถึงมีโอกาสข้าจะไม่โจมตีโชโซคาเบะจากด้านหลังแน่
地に落ちるゲーム You cry 抑えきれず今僕らに聞こえるのは現実の不協和音。あのと喪失感がマジこの部屋で僕らは未来を手にするための鍵探し出す術を見つける You find the sunshine ひとかけらの夢胸に抱きしめ You find the sunshine この道に何もなくても君がいる限りこの場所から歌うよ。
หัวหน้าปืนใหญ่พวกกระถูกยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นป่านนี้ขุนศึกตะวันออกคงบุกเข้าไปเต็มกำลังแล้วแต่พวกเขาคงไม่อาจบุกเข้าข้างในปราสาทอสุชิได้ยิงเข้าไปดูสิมันจะทนได้แค่ไหน ถ้าใครโง่พอจะเดินเข้ามาโดนกระสุนพวกเขาก็คงไม่มีโอกาสมาพิชิตราชาปีศาจตั้งแต่ต้นแล้วพูดดีก็ถูก
หัวหน้าเรายิงได้เท่านี้แหละ
เอาละดีมากเรายิงมาพอแล้ว อย่างน้อยต้องมีสักนัดที่เข้าเป้าแน่
บัดนี้ เมื่อได้สองขุนศึกจากชายทะเลเซโตะมาช่วยการโจมตีโอดะจึงมาถึงขีดรุนแรงที่สุด แม้เมื่อศึกนี้จบลงเหล่าขุนศึกนี้อาจจะกลับมาห้ำหั่นกัน แต่พวกเขา คงจะเห็นภาพอนาคตที่สดใส รออยู่ในหัวใจพวกเขาแล้ว
ในศึกครั้งสุดท้ายกับราชาปีศาจ ข้าไม่มีทางพลาดความสนุกครั้งนี้แน่ ข้ามาเอดะเคอิจิขอลุยเดี๋ยวนี้ละ